พาไปจัดเต็มอาหารไทยรสเด็ดนะคะ กับบรรยากาศสุดชิลริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานีนั่นเองแถวบ้านเรานะคะ
อืม
นี่เลยค่ะไปที่ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่ากัปตันฮุกนะคะ ร้านสุดชิลริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานีนั่นเอง ตัวร้านก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นเลยเป็นบ้านไม้นะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยสบายๆแล้วในร้านของเขานะคะ ก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารไทย แล้วก็เครื่องดื่มให้คลายร้อนอีกด้วยค่ะ เมนูเด็ดๆล่ะพ่อพ่อแม่แม่บอกว่ามีไหมเมนูเด็ดๆอะไรบ้างแนะนำมาสิก็มีนี่เลยห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะคะ
อะไรอ่ะ
แล้วก็มีโอ้โหส้มตำปูไข่เค็มค่ะ มีอส่วนทอดนี่ของชอบทั้งนั้นเลย มีเนื้อย่างทานคู่กับกระเจียวนะคะ มีปลากระพงทอดน้ำปลาแบบนี้พร้อมกับน้ำจิ้มสุดแซ่บของเขาเลยค่ะ คุณอธิยุทธนะคะหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นลูกค้าประจำที่ร้านนะ เมื่อเจ้าของเดิมเนี่ยจะไปทำธุรกิจอื่นแล้ว
อ่ะ
ก็เลยรวมตัวกันกับเพื่อนๆเลยมาทำร้านนี้ต่อ เพราะว่าติดใจทั้งรสชาติของอาหาร แล้วก็บรรยากาศรอบๆร้านเนี่ยบรรยากาศดีทำให้
ไม่อยากให้ร้านปิดลงว่างั้น
ใช่ไม่อยากให้ร้านปิดไง โดยที่เขาก็จะขายอาหารเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแล้วแม่ครัวก็คนเดิมนะ
อืม เออ
รสมือไม่เปลี่ยนแน่นอนแม่ครัวชุดเดิมอร่อยยังไงอร่อยอย่างนั้นเพิ่มเติมก็คือการปรับปรุงร้านของเขานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณอธิยุทธพร้อมกันนะคะ
อืม อ่ะ
คือ เพื่อนๆกันนะครับตั้งแต่เป็นมัธเรียนมัธยมเด็กๆมาด้วยกันก็ยังรักกันอยู่คบกันอยู่แล้วก็เราก็ได้มาทานข้าวร้านนี้ เราก็ชอบบรรยากาศมาก แล้วคือเป็นดวงเป็นจังหวะพอดีนะครับว่า ว่าทางเจ้าของเก่าเขาเขาเขาอยากจะเขาอยากทำธุรกิจอื่นเขาก็อยากจะเซ้งเราก็เลยได้ได้มาเซ้งทำต่อครับ
พ่ออะไรนะกระกระเจี๊ยบหรือกระเจียว
กระเจี๊ยบเนื้อย่างเนี่ยวางเลย
ใช่ไหมกระเจี๊ยบ
นะครับ เออกินกับฝักกระเจี๊ยบ
อ่าใช่ใช่เพิ่งเห็นภาพ
ย่าง ฝักกระเจี๊ยบย่างหวานมากเลยนะ
ใช่ไหมคะ
หวาน
อยากกินเลยอ่ะ
อืมแล้วช่วยสมานลำไส้ดีด้วย
จริงอะถ้า
ก็คือจริงๆอ่ะเขาเปลี่ยนผู้บริหารเท่านั้นเองแต่แม่ครัวหรือว่าบรรยากาศยังเหมือนเดิมรสชาติอาหารก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยและการดูแลเอาใจใส่ลูกค้า
ใช่ใช่ เหมือนเดิม ใช่ค่ะ ใช่ใช่เลยนะคะถ้าเกิดว่าอยากชิมอยากชิลนะคะจัดเต็มกับอาหารไทยแบบนี้นะคะในบรรยากาศที่สบายๆนะคะแวะไปได้เลยค่ะที่ร้านกัปตันฮุกนะคะซอยใจเอื้อหนึ่งตำบลบางขยงนะคะอำเภอเมืองปทุมธานีนั่นเองค่ะ
เออ อืมนะครับ
ต้องไปอุดหนุนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงร้านอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยอะไร
ครับ
นะน่าไป
แต่ไปกันได้คุณ
ใช่ใช่ใช่
นะขนมครกโบราณ
โอ้โห
อันนี้ก็หาทานกันแบบมันก็ไม่ได้มีทุกตลาดเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็รสชาติบางที่ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับบางทีก็ใส่หน้าพลิกแพลงกันไปนู่นนี่นั่นนะครับแต่อยากจะได้ความเป็นขนมครกโบราณต้องสถานที่ที่นี่ครับจังหวัดอ่างทองบ้านของผมครับเดี๋ยวจะพาไปกินเป็นแบบนี้เลยหน้าตาเห็นคุณเห็นไหมใส่เนี่ยต้นหอมแบบนี้ใส่ไปเยอะๆเลยครับอย่าเสียดมเสียดายนะฮะ
ค่ะ โอ้ หน้าสวยเชียว ค่ะ อืม
ขนมครกกะทิโรยหน้ากุยช่าย นะครับหรือว่าขนมครกหน้ากุ้งหน้ากุ้ง
โอ้ น่ากุ้งน่ากินมากเลยพ่อ
เออ รสเข้มข้นนะฮะสูตรของป้ายูนแกยังขายดิบขายดีอยู่ที่ตลาดร้อยปีศาลเจ้าโลงทองวิเศษชัยชาญบ้านของผมเองครับ
ค่ะ อ่า
นะฮะคุณสุสุทธิวันแก้วสุวรรณเจ้าของร้านคนปัจจุบันซึ่งเป็นสะใภ้ป้ายูนนะเป็นลูกสะใภ้นี่แกก็หยอดแบบนี้ทุกเช้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หยอดไปทุกเตาทุกกระทะแบบนี้แล้วก็โรยหน้าด้วยกุ้ยช่ายแบบนี้นะครับโรยลงไปแบบนี้อันนี้คือสูตรโบราณจริงๆนะค่อยๆหยอดแบบประณีต
ทำไมเขาทำเขาทำดูเรียบร้อยน่ากินจังเลยอ่ะ หนูทำอ่ะเละเทะตุ้มเป๊ะเลยอ่ะข้างหน้า
<laughs> เคยทำกัน
<laughs> เคยทำสนุกสนุกไง
บ้านเรา เคยซื้อเตาซื้ออะไรมาไม่เป็นขนมครกครับเละเทะตุ้มเป๊ะ
ใช่ เมื่อกี้เขาเขาคุยโทรศัพท์ด้วยนะแล้วเขาก็หยอดแบบว่าโอ้
หยอด มือเที่ยงมากๆแล้วก็แคะไปทีละฝาละฝาเป็นแบบนี้นะฮะนี่ต้องเป็นแบบนี้
ใช่ โอ้สวยงาม ค่ะ
นะครับแค่ขายนานมาสี่สิบกว่าปีแล้วอะแป้ง
โอ
พออายุมากขึ้นเนี่ยนะแกก็อยากวางมือใช่ไหมส่งต่อให้กับลูกสะใภ้เนี่ยครับมาขายต่อเป็นรุ่นที่สองแล้วโดยขนมครกหน้ากุ้งนะหน้ากุ้งอันนี้ครับจะไม่ค่อยได้เจอนะไม่ค่อยได้เจอจริงไหมแป้ง
้ ค่ะ จริงไม่ไม่ค่อยเจอ
ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าอะไรหน้าเผือกหน้าฝอยทองนู่นนี่นั่นนะครับหน้ากุ้งไม่ค่อยได้ใส่แต่ที่นี่มีนะครับที่ตลาดโลงทองของวิเศษชัยชาญ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ปรุงจากกุ้งแชบ๊วยสับอย่างดีสีสวยอร่อยโดนใจลูกค้าราคาเดียวคือยี่สิบบาทแปดชิ้นนะครับโอ้ยอยากแวะไปเลยอยากกลับบ้านจังเลย
ค่ะ เนี่ยน่ากินมาก
เดี๋ยวต้องไปอุดหนุนแล้วไม่ได้เข้าไปกินนานแล้ว
อ๋อหนูไปนึกถึงนี่ขนมเบื้องใช่ไหมที่ส่วนใหญ่มันจะเจอหน้ากุ้งอะไรอย่างเงี้ยฝอยทองเออ
อ่า จะมีหน้ากุ้งเออหนมเบื้องแต่หนมครกจะไม่ค่อยเจอครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำด้วยนะ
ไม่มี ค่ะ
แวะไปอุ่นๆได้นะครับที่ตลาดร้อยปีศาลเจ้าโลงทองนะฮะร้านเปิดตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงเก้าโมงเช้าก็หนมครกกันเนาะต้องขายเช้าๆหน่อย
ใช่ ขนม ใช่ค่ะใช่
กินร้อนๆนะแบบนี้นะคุณในตลาดศาลเจ้าโลงทองนะครับนอกจากหนมครกแล้วหนมบ้าบิ่นหนมไทยๆนะ
เยอะเลย
โอ้โหหนมดอกลำเจียกนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยครับคุณลองเข้าไปดูถ้าตามหาขนมไทยๆ
ใช่ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทองก็ขายดีที่นั่นน่ะทองสุกใหม่
ใช่
จริงๆมีร้านทองดีด้วย
เนาะ ค่ะ